สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะสำหรับวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากการดูรถไฟเนี่ยมาดูรถไฟฟ้ากันบ้างนะครับก็อยู่กันที่บริเวณแยกไฟฉายนะแยกไฟฉายตรงนี้จะมีสถานีรถไฟฟ้า MRT นะเป็นสถานีไฟฉาย แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะ บริเวณตรงกลางแยกเนี่ยด้านบนนะครับก็จะมีเหมือนกับเป็นสะพานขาว สำหรับรถไฟฟ้า ลักษณะนะลักษณะนี้ก็จะสวยงามนะครับผมลักษณะถ้าเทียบกับรถไฟเนี่ยเหมือนกับสะพาน ทาชมพูนะครับทางภาคเหนือนะ <laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นมุมบรรยากาศที่คลาสสิกนะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูรถไฟฟ้า MRT นะวิ่งผ่านสะพานขาวแห่งนี้บริเวณแยกไฟฉายนะครับ สำหรับแยกไฟฉายเนี่ย ด้านหน้านะถ้าตรงไปก็จะไปตลิ่งชันนะส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะไปบางขุนนนท์แล้วก็ทางด้านซ้ายนี่ก็จะไปท่าพระนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปชมรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินกันนะครับ นี่ครับก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT สถานีไฟฉายนะเรามาดูสะพานกันแบบใกล้ๆนะครับผม ก็เป็นสะพานที่สวยงามเลยนะถือได้ว่าเป็นไฮไลท์มุมหนึ่งกลางเมืองกรุงนะครับผม สำหรับสถานีไฟฉายเนี่ยก็อยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะ มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็ ขอให้ผมเนี่ยได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากถ่ายรถไฟนะครับก็อาจจะมาถ่ายรถไฟฟ้าบ้างนะ ก็วันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับผม จัดให้มุมสวยๆเลยนะ <laughs> นี่ครับด้านล่างก็เป็นแยกไฟฉายนะ ก็บรรยากาศยามเช้าๆมีรถวิ่งไปมานะครับผม นี่ เดี๋ยวเราก็ไปชมรถไฟฟ้ากันนะครับ นี่ก็เป็นรถไฟฟ้า MRT นะที่วิ่งไปท่าพระนะครับผม ก็ผ่านไปหนึ่งขบวนนะ ก็มาแล้วนะครับอีกหนึ่งขบวนนะที่มุ่งหน้าไปทางท่าพระ สุดยอดนะครับโอ้โห บรรยากาศ คลาสสิกจริงๆนะ มาอีกหนึ่งขบวนนะมุ่งหน้าไปทางท่าพระ สวยงามนะครับผ่านสะพานขาวสุดยอด ก็มาดูกันหลายๆมุมนะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะย้ายฝั่งไปดูทางฝั่งนั้นบ้างนะซึ่งก็อาจจะย้อนแสงหน่อย เป็นขบวน รถไฟฟ้านะที่มุ่งหน้าไปทางบางซื่อนะไปทางอะไรนะเตาปูนบางซื่อนะครับผม นี่นะครับสำหรับขบวนนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางเตาปูนบางซื่อนะ มาแล้วครับ รถไฟฟ้าสีน้ำเงิน ก็เข้าสู่สถานีไฟฉายอย่างสวยงามนะครับ มาอีกหนึ่งขบวนนะ สวยงามครับโอ้ เข้าสู่สถานีไฟฉายนะ ขบวนสุดท้ายสำหรับในคลิปนะ สุดยอดครับ มุ่งหน้าไปทางท่าพระ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่สวยงามสำหรับการดูรถไฟฟ้าอีกมุมหนึ่งในกรุงเทพนะกรุงเทพนี่ก็มีหลายมุมนะแต่ก็คิดว่ามีไม่กี่มุมนะครับผมที่จะมีความคลาสสิกมีสะพานขาวแบบนี้ ลักษณะคล้ายๆสะพานทาชมพูนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปในวันนี้นะยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ให้การรับชมนะครับผมใครที่ขอมานะผมก็จะพยายามจัดให้ตามคำขอถ้าผมมีโอกาสนะครับ สำหรับการชมรถไฟฟ้า MRT ที่บริเวณแยกไฟฉายแล้วก็สถานีไฟฉายในวันนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะแล้วกลับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจากบริเวณแยกไฟฉายสวัสดีครับ